นี่คือน้ำเอาโอ้ยเดี๋ยวนะนี่คือน้ำนะนี่กูจะเอาน้ำมา อืมแค่ราดเอามาเนี่ยแค่ราดมีแค่ราดมา แต่มันมีน้ำอยู่นะแป๊บเดี๋ยว เดี๋ยวแก้ แก้ไขไม่ได้ทีอืม โอเค แค่เอาถ้ามีน้ำก็เอาน้ำมา นี่ เอาน้ำมาแค่นี้ แค่เอาน้ำมา กูตักเนี่ยแบบนี้ แบบนี้อ่ะ แบบนี้อ่ะเห็นไหมเนี่ยแค่นี้แค่นี้ง่ายแล้วนี่ ถ้าเป็นไมค์ครับก็เอาน้ำก็เอาน้ำสิ ถ้าเป็นเกม Roblox ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว Roblox นะ จะไม่เกี่ยว Roblox หรอก โอเค จะเป็นแบบนี้ เนี่ยเนี่ยแป๊บหนึ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวนี่ไงเลื่อนรถอยู่กำลัง น่าใกล้จะได้แล้วแหละ เอ้ย ใกล้จะได้แล้ว แค่น้ำมา ง่าย ใกล้ละใกล้จะได้ละ อี แค่น้ำมาเนี่ยโอ้ยแค่นี้ เนี่ยง่าย ไม่ต้องบอกใครเลยง่ายแล้ว ไม่ต้องมาดูคนลังกีเท่าไหร่ มันเล่นมันเล่นไมค์ครับอื่นอยู่ก็ใจ มันเล่นไมค์ครับอื่นไม่รู้อ่ะไมค์ครับอะไร นี่ไงง่ายมากง่ายง่ายเนี่ยเนี่ยดูดูนี่ไง เห็นไหมนี่ง่ายง่าย อุ้ย เราดีก็ไล่ก็แจกก็จะไว้เว้ยเฮ้อ จะไปกดติดตามจะ เอาก้อนหินมาตี หรือเอาดาบมาตีก็ได้ บายบาย บายบาย กดติดตามมาคออยู่ดี กดติดตามกดติดตามอยู่ดี กดติดตามจะมีกดติดตามจะจะได้ได้แน่ไป